Blacklands ทางสิผ่านไปถึงค่ะเนาะอันนี้ต้อง เราต้องผ่านตรงนี้กันเนาะเพื่อนๆเนาะ Blacklands สิขึ้นไป Katoomba Blue Mountain ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันเพื่อนๆไป Say something?
We are in Blue Mountains. This is about 50 kilometer from Sydney.
อืม
Why they call it Blue Mountains?
อืม
Because when you look at the distance, it looks blue. That's why they call it Blue Mountains. And the name of this place is Katoomba.
ไป Katoomba เมือง Katoomba เพื่อนๆ
Katoomba, these names come from Aboriginal people.
อืม
A lot of funny names like this, but it's Aboriginal names.
อืม Katoomba
Yeah, this is Katoomba.
Blue Mountain ภูเขาสีฟ้าเพื่อนๆจ้าไปเบิ่ง น้ำกันเด้อ
We'll have a look in a minute.
เออ นี่
The blue.
จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะมันสิมีให้เบิ่งนะไปป้าอรกับผ้าเก็บบรรยากาศนะไปเบิ่งมาฝากเด้อเพื่อนๆเด้อไปทางเพิ่นโอ้ภาพอาจจะแกว่งนะคะป้าอรยางหน่อยนึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะเมือง Katoomba เพื่อนๆเราสิมาจากซิดนีย์ประมาณ50-60 กิโล50 กิโล60 กิโลค่ะ มารถไฟก็ได้เด้อเพื่อนๆเด้อมารถไฟจากซิดนีย์ก็ได้ค่ะ เดินทางมาด้วยรถไฟหรือรถยนต์หรือรถบัสก็มีนะคะเนาะแต่ว่าป้าอรมารถคุณลุงพาขับรถมานะคะเนี่ยเด็ดคออันนั้นเพื่อนๆภูเขาสามลูกเห็นปะ That's why we call us
Daai kant is daarso.
เดี๋ยวป้าอรซูมให้เบิ่งเพื่อนๆเด้อ
Here, when you look at it in the distance,
อืม
it looks blue,
อืม
doesn't it?
เป็นสีฟ้าค่ะเพื่อนๆเห็นปะถ้าเฮาเบิ่งสิเป็นสีฟ้าเนาะนะภูเขาสิเป็นสีฟ้า ตรงนั้นทุกภูเขาสิเป็น Three Sister
And these rocks formation, because they side by side, the three of them, they call them Three Sisters.
อืมเพิ่นเอิ้นนี่ยังกับสามพี่น้องอะนะ Three Sister นะคะเนาะเพื่อนๆภูเขานี่สามลูก เป็นแกนขึ้นมา สวยค่ะ 2 minutes เนาะเพื่อนๆมองไกลๆเนาะสิเป็นสีฟ้าค่ะเพื่อนๆถ้ามีแสงแดดเนาะภูเขาสิเป็นสีฟ้า มันก็เลยเอิ้น Blue Mountain เนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยป้าออนกับพามาเบิ่งนะคะเฮาก็ย่างเบิ่งกัน เนี่ยประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเห็นไกลๆสวยงามมากค่ะเพื่อนๆเห็นปะ สิมีทุกอย่างเลย สวยๆ ป้าออนเคยมารอบหนึ่งแล้วนะคะเนาะ อันนี้มารอบสองค่ะ คนเริ่มมาแล้วเพื่อนๆประมาณ10 โมงเนาะ9 โมง10 โมง คนเริ่มมาจากสารทิศมาเที่ยวมาชม Blue Mountain สวยเพื่อนๆเห็นไหม
See how blue it looks?
Yeah, this way. จ้ะ Blue Mountain ที่เพิ่นเอิญเนาะเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละสวยงามมากค่ะข้างล่างสิเป็นป่าสวย เป็นภูเขาสวยนะคะนะ เวลาแดดออก มันก็สิเป็นสีฟ้าเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็เลยเอิ้น Blue Mountain เมือง Katoomba ห่างซิดนีย์ประมาณ50โลค่ะเพื่อนๆจ้ะ คนมาเยอะค่ะ คนเริ่มมานะ มาท่องเที่ยวเป็นสถานที่ขึ้นชื่อของซิดนีย์นะคะนะขึ้นชื่อของ australia แหละเห็นคนมารถไฟรถส่วนตัวด้วยค่ะเด้อ Katoomba บรรยากาศข้างๆเพื่อนๆเห็นปะ นะคะนะ ต้นไม้สวยภูเขาสวยวิวสวยเพื่อนๆนี่ เป็นหลายชั้นหลากหลายชั้นเนาะเพื่อนๆเนาะ Three Sister นะคะเด้อ จะมีหลายชั้นเนาะคะ ออนเจอคนไทยอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ทักทายกันเนาะเพื่อนๆเนาะ สวยสวยค่ะเพื่อนๆ ก็เก็บมาฝากกันเนาะเพื่อนๆเนาะป้าออนกับสีพยายามไปหาสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ เห็นไหมคะ นั่นแหละดูผู้คนนะคะเด้อ เยอะแยะมากมายนะคะเนาะบรรยากาศ ไปย่างกลับไปหารถ สวยสวยสวย นะคะเนาะ The Gorge Blue Mountain Katoomba คนก็มาเรื่อยๆเด้เพื่อนๆเห็นบ่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีชื่อเสียงนะคะ Katoomba Blue Mountain เนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าออนกันนี่ละอ่ะ Ready? ก็ไปเพิ่งอีกรอบนะเพื่อนๆเนาะ ผู้คนกำลังไหลมาเรื่อยๆเพื่อนๆเห็นว่าป้าออนก็สิถ่ายคนให้เบิ่งหลายบางเทื่อ เนาะไปติดคนกัน <laughs> คือเขาต้องการบรรยากาศเนาะเพื่อนๆเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าออนก็เก็บมุมนั้นมุมนี้มาฝาก ลองเบิ่ง อาจจะเป็นคลิปบ่ยาวเนาะเพื่อนๆเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวแหละนี่ สวย ไปค่ะ ว่าเที่ยวหน้าเฮาสิไปเที่ยวไสเนาะเพื่อนๆเนาะ ไปขอบคุณหลายๆจ้า จ้านี่นะ
And it's cold.
จะดีโค
Now it's 15 degrees.
อ๋อ 15 degree now. It's okay, warm. <laughs> 15 degree is good. Yep. Yes. Around. โอ้ลมเย็นเย็นเย็นค่ะวันนี้ เนาะ ก็สิอาจสิเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าป้าออนสิไปเที่ยวหม่องใดแน่ก็สิพา เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า นะคะนะตอนนี้ก็เอาที่ Blue Mountain ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะนี่นะคะคือบรรยากาศ Blue Mountain เด้อ australia Katoomba.